สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้า อาวอาน้องอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะ กะห่างหายไปพักหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ที่สาวบัวบ่ได้มาพูดคุยกับพี่กับน้องเนาะ ก็หวังว่าพี่น้องทุกผู้ทุกคนคงสิอยู่ดีสบายเนาะ มื้อนี้สาวบัวกะมีเรื่องราวดีๆ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะพี่น้อง กะในช่วงนี้เนาะพี่น้อง ก็เป็นช่วงของเดือนสุดท้ายของปีนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิมีสิ่งดีๆ มอบให้กันเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมื้อนี้เนาะ สาวบัวก็สิ ที่เฮ็ดคลิปออกมานี่ก็คือสิเฮ็ดคลิปออกมาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่เพิ่นนำสิ่งของมามอบให้ เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ ของขวัญปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นสิ่งดีๆ ที่นำมามอบให้สาวบัวในมื้อนี้เนาะ ก่อนอื่นเบิดสาวบัวก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่นายน้อยเนาะ พี่นายน้อยช่องโนนสังหลงกรุง บางกอกบายนายน้อยเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ แต่ว่าตอนที่เพิ่นมาเนาะพี่น้อง สาวบัวก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เนาะ เพราะว่าช่วงนั้นสาวบัวก็ยุ่งแหน่จักหน่อยเนาะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปไว้ ก็เลยเฮ็ดคลิปนี้ออกมาขอบคุณเพิ่นทีหลังเนาะ จริงๆ ก็คือมีการขอบคุณ มีการอวยพรให้กันเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสาวบัวก็เฮ็ดออกมาเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะ เพื่อมาขอบบุญขอบคุณเพิ่นอย่างเป็นทางการเนาะพี่น้อง ก็คือพี่นายน้อยเพิ่นก็ได้นำสิ่งของมามอบให้ ก็คือเป็นเครื่องดื่มเนาะพี่น้อง กับอันนี้ก็สิเป็นนมตราหมีโกลเนาะ บำรุงสุขภาพเนาะ สำหรับผู้หญิงเนาะพี่น้อง แล้วก็สิมีแบรนด์เนาะ แบรนด์ซุปไก่สกัดเนาะ อันนี้คือบำรุงร่างกายผู้ชายเนาะพี่น้อง พี่นายน้อยเพิ่นก็นำมามอบให้เนาะ เป็นของขวัญอันปีใหม่เนาะ กะจั่งใดกะสาวบัวกะกราบขอบพระคุณพี่นายน้อยอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ที่ฮักและกะเอ็นดูสาวบัวกับบ่าวใบมาตลอดเนาะ บ่ว่าสิมีหยังเรื่องราวดีๆ อิหยังกะพี่นายน้อยเพิ่นกะมาแบ่งปัน บ่ว่าสิเป็นอาหารการกินหรือว่าหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเนาะ พี่น้องที่เคยติดตามช่องสาวบัวกะสิเห็นเนาะ ความเคลื่อนไหวต่างๆ เกี่ยวกับสาวบัวกับพี่นายน้อยที่ได้มาพบปะพูดคุยกันเนาะ ก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีระหว่างกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีความฮักความแพงความสนิทสนมกันเนาะ ฮักแพงแบ่งปันกันเนาะพี่น้อง นี่แหละก็คือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ เนาะ มื้อนี้สาวบัวบ่ได้มาเว้าเพื่ออวดเนาะพี่น้อง บ่ได้มาอวดว่านั่นโน่นนี่เนาะพี่น้อง แต่ว่าสาวบัวอยากมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เห็นเนาะว่าความฮักความผูกพันของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะมาจากบ้านยูทูบเนาะพี่น้อง จั่งใดสาวบัวก็ต้องกราบขอบพระคุณบ้านยูทูบเนาะ ที่เฮ็ดให้เฮาได้มาพบมาพ้อกัน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องหลายๆ คนเนาะ ที่สาวบัวได้รู้จักมา ได้พบได้พ้อมา ก็มีแต่ความรู้สึกดีต่อกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ ถึงแม้นว่าสาวบัวในตอนนี้เนาะ สาวบัวก็อาจสิยังบ่ทันได้ไปไกลดอกพี่น้องเนาะ ก็ยังนี่ล่ะพี่น้องเนาะ ก็ยังอยู่นำกันกับพี่กับน้องนี่ล่ะเนาะ แต่ว่าก็อย่างน้อยสิ่งที่สาวบัวได้มา แล้วก็สิ่งที่สาวบัวภูมิใจที่สุดก็คือ สาวบัวก็ได้เห็น มิตรภาพเนาะ ได้เห็นพี่เห็นน้อง ได้ฮู้จักหมู่จักเพื่อน ได้ เขาเอิ้นว่าได้เปิดโลกกว้างเนาะพี่น้อง จากที่สาวบัวก็บ่ค่อย แต่ก่อนนี่สาวบัวบ่ค่อยหลิ้นโซเชียลเนาะพี่น้อง แต่พอเริ่มมาเฮ็ดช่องยูทูบเนาะ ก็รู้สึกว่าสาวบัวก็ได้เห็นในหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเนาะ ได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่าง ได้พบปะผู้คนมากมายเนาะ ก็ภูมิใจเนาะ ภูมิใจที่สาวบัวมาถึงจุดๆ นี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิ่งที่ภูมิใจที่สุดก็คือ สาวบัวก็หลังจากที่เฮ็ดช่องยูทูบมาเนาะ ก็มีพี่น้องหลายๆ คนเนาะที่เข้ามา มาพูดมาคุยมาสนิทสนมกัน แล้วก็ให้ความสนับสนุนเนาะ หรือว่าเพิ่นฮักเพิ่นเอ็นดูสาวบัว คือจั่งช่องโนนสังหลงกรุงเนาะ ก็คือพี่นายน้อยเฮาเนาะ เพิ่นก็เอ็นดูเนาะ เพิ่นก็ฮัก เพิ่นก็เอ็นดู หรือว่าผูกพันกันเนาะกับสาวบัวเนาะ ก็ฮู้จักกันมาก็หลายเดือนเนาะพี่น้อง ก็มีแต่สิ่งดีๆ มอบให้กันเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเนาะ สาวบัวก็เลยอยากมาถ่ายทอดสู่พี่สู่น้องเบิ่งว่า นี่แหละ การที่เฮาได้ฮู้จักกับคนภายนอกเนาะ บ่ว่าสิเป็นคนที่เฮาบ่เคยเห็นมาก่อนเนาะพี่น้อง แต่ว่าความฮักความผูกพันมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ เพราะว่าเฮามีแต่สิ่งดีๆ มอบให้กันเนาะพี่น้องเนาะ คือจั่งสาวบัวได้รับมอบของสิ่งของดีๆ จากพี่น้อยๆ ในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็เป็นการเฮ็ดคลิปออกมาขอบคุณเนาะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ หรือว่าขอบคุณพี่นายน้อยเนาะ ขอบพระคุณอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ที่สนับสนุนสาวบัวมาตลอดเนาะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้สาวบัวมาตั้งแต่พุ้นแหละพี่น้อง ตั้งแต่คราวสาวบัวยังบ่ทันได้ผ่านเนาะ จนกระทั่งทุกมื้อนี้สาวบัวก็คือผ่านมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็สร้างรายได้ได้แล้วเนาะ แต่ก็ยังต้องเก็บสะสมไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องทุกคนเป็นกำลังใจให้สาวบัวนำเนาะพี่น้อง แล้วก็สาวบัวก็ขออวยพรให้พี่ให้น้องทุกคนเนาะ เนื่องในโอกาสนี้เนาะพี่น้องเนาะ เนื่องในโอกาสนี้สาวบัวก็สิขอให้พี่น้องทุกๆ คนเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเด้อพี่น้อง ขอให้พบพ้อแต่สิ่งดีๆ เนาะ โยโย่เยงๆ เนาะพี่น้อง นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ได้เงินแสนเงินล้านเด้อพี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ สำหรับคลิปนี้ สาวบัวก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ เดี๋ยวจั่งมาพบมาพ้อกันในคลิปต่อๆ ไปเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้สาวบัวนำเด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ หรือว่าฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวบัวในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะ ผิดพลาดประการใดสาวบัวก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ บ่อนนี้เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเนาะ ให้พี่ให้น้องเฮาได้รับเบิ่งรับชมเนาะพี่น้อง ผิดแน่ถูกแน่จั่งใดก็บ่ถือโทษโกรธเคืองกันเนาะพี่น้องเนาะ คำเว้าคำว่าอันใดที่มันเว้าออกไปแล้ว บ่ว่าสิเป็นทั้งตั้งใจแล้วก็บ่ได้ตั้งใจเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ถือซะว่ามันเป็นความผิดพลาดเนาะพี่น้องเนาะ หลักๆ แล้วก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง หาลางเทื่อสาวบัวก็เว้าหยอกไปแน่ เว้าแหย่ไปนำเนาะพี่น้อง ก็หวังว่าพี่น้องหลายๆ คงสิเข้าใจเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ลาพี่ลาน้องไปก่อน สบายดี